ต่อนะครับ มีการปั่นนะมันปั่นเยอะมากครับ ปั่นกลับไปกลับมาแล้วก็แบ่งกันสร้างตัวเอ้ยว่าใครจะสร้างตัวนี้ ใครจะสร้างตัวนี้ให้อยู่จุดนี้ครับ เฮ้ยใครจะเอาตัวนี้ใครจะสร้างตัวนี้เฮ้ยนั่นกู้ชีพเอ่อคนของมึงครับ การสร้างตัวให้อยู่ในจุดของการเป็นกู้ชีพใครได้ยินเสียงคุยกับพระองค์หญิงครับ ผมพูดในเสียงที่ได้ยิน ไม่ใช่แค่เสียงดวงตาผมทำการมองเห็นไม่ได้การเปิดภาพ ลำแสงสีเลือดหมูลำแสงสีน้ำเงินและลำแสงสีเหลือง ห่างจากตัวผมประมาณสิบเมตรในอากาศพอผมหันไปลำแสงทั้งหมดปิดตัว ไม่ใช่แค่นั้นมันออกจากดวงตา เชื่อมต่อจากตัวเครื่องคล้ายการเชื่อมต่อตัว แต่ตัวผมมันยังเป็นไฟฟ้าอยู่ ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงในปัจจุบันสิ่งนั้นยังอยู่ในตัวผมแล้วว่าผมรู้แบบการทดลองของพระองค์ทีพระองค์ท่านไม่ใช่ ผมไม่รู้อะไรครับ เหมือนเป็นตัวเปิดเส้นทางถวายความปลอดภัย เวลาพระองค์เวลาองค์ชายท่านจะส่งงานอย่างเงี้ยฮะเวลาองค์ชายท่านจะส่งงานก็จะต้องเป็นการตั้งตัวตั้งเวลาระบบถวายความปลอดภัย การเปิดการใส่ตัวถวายความปลอดภัยในก่อนที่พระองค์ท่านจะทรงงาน หรือการสร้างตัว วันสำคัญต่างๆอย่างนี้ครับ เวลามีพิธีสำคัญในท้องสนามหลวงก็จะใช้ระบบไฟฟ้าโดยการใช้ตัวไฟฟ้าดูดก้อนเมฆครับโดยการดึงก้อนเมฆในระดับไฟฟ้าที่มีการทำฝนเทียม เมื่อเราเทสารลงไปสารที่ทำฝนเทียมก็จะแปลงสภาพเป็นก้อนเมฆนั่นคือระดับไฟฟ้ารูปแบบหนึ่งแล้วก็มีการออกแบบตัวอีกชั้นหนึ่งนั้น เวลาพระองค์ทีท่านทรงงานก็จะดึงก้อนเมฆมาปกปิดประชาชนที่รับเสด็จก็จะได้ เป็นที่กำบังแดดก็จะมีลม ลมก็จะเป็นไฟฟ้าแต่เราจะรับรู้ได้เป็นลม อย่างนี้ครับ ตัวเปิดเส้นทางตัวถวายความปลอดภัยของพระองค์ทีตัวองครักษ์ดวงตาพระองค์ทีจะทำการมองเห็นตัวแต่ละตัวอย่างนี้ครับ ตาดวงตาของพระองค์ทีจะทำการมองตัวที่อยู่ในตัวแม้แต่ตัวที่อยู่ในตัวของพระองค์ ที่มีอีกคนหนึ่งนั้นอีกตัวนั้นควบคุมพระองค์ท่าน เป็นใครใครก็ไม่ชอบครับ ดวงตาพระองค์ทีจะทำการมองดูตัวแต่ละตัว ที่อยู่ในตัวของคนหรือการให้ตัวลงอยู่ในตัวคนหาแล้วก็ทำตัวอยู่ในนั้นแล้วก็จะรอดูว่าคนจะพูดมาตรงหรือเปล่ามีความซื่อสัตย์พอหรือเปล่า ดวงตาจะทำการมองตัวแต่ละตัวหรือการเรียกโปรแกรมเข้ามาอย่างเงี้ยตัวถวายความปลอดภัย ระบบดักจับต่างๆองค์ความรู้ความสามารถที่จะปรับเข้าจูนเชื่อมต่อกับคลื่นในประเทศทั้งหมดอย่างนี้ ผมไม่ได้รู้ครับ ก็ผมเห็น ก็ผมอยู่ในตัวไฟฟ้าอย่างนั้นมาเนิ่นนานผมก็พูดเรื่องนี้มา เจ็ดแปด ปี ไอ้เปิดเส้นทงเปิดเส้นทางตั้งเวลามาตรงตามกำหนดหมายอย่างนี้ ก็ผมเห็นมาตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบันและผมไปรู้แบบของพระองค์ท่านตอนไหน ผมพูดในสิ่งที่ผมเห็น ผมผิดตรงไหนล่ะ